อำเภอเมืองนนทบุรีครับ ขอเรียนเชิญคุณสุธิดาสว่างศรีครับ ขอเรียนเชิญครับผม เป็นคลิปน้องมุสลิม ครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุธิดาสว่างศรีนะคะ ทำงานอยู่ที่โรงเรียนชลประทานวิทยาค่ะ ดิฉันเป็นมะเร็งกระเพาะขั้นแรกนะคะ ผ่าตัดเมื่อวันที่1 พฤษภา วันแรงงานแห่งชาติค่ะ
ปีที่แล้วใช่ไหม
ปีที่แล้วค่ะ ดิฉันเป็นมาก็ประมาณผ่าตัดมาได้ประมาณ 8-9 เดือน
ครับผม
ค่ะ
มีอาการทรมานยังไงบ้างครับตอนนั้น
เริ่มแรกเลยมันรู้สึกว่ามีอาการที่แบบว่าพอทานอาหารเข้าไปอะค่ะ
ครับ
มันจะมีความรู้สึกว่า จะอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้ำหนักลดลงมาก แล้วก็ผิวเนี่ยจะดำคือเอ๋เป็นคนที่ว่าสังเกตตัวเองนะคะแล้วคุณแม่เนี่ยเป็นมะเร็งปากมดลูก เราก็แม่มีเชื้ออะไรเงี้ย เราก็คอยสังเกตตัวเราเอง ก็ไปหาหมอ หมอก็บอกว่า เป็นมะเร็งนะอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเป็นมะเร็งนี่ รู้แล้วว่าโรคนี้ต้องตายแน่ ยังไงเราก็ต้องไอ้นี่แน่ๆ แล้วเสร็จแล้วตอนนี้คุณหมอก็นัดผ่าตัด ก็ยอมผ่าตัดก็ ผ่าตัดเสร็จคุณหมอบอกว่า เราก็คิดว่าเราจะได้รับข่าวดีอะว่าผ่าตัดแล้วไม่มีอะไรแล้ว แต่เปล่าอะค่ะ นอนพักอยู่ในห้อง ICU หมอเข้ามาเยี่ยมหมอบอกว่า เดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลแล้วต้องไปทำเคมีบำบัดกับฉายแสงนะ เพราะว่ามีกระจายไป2 จุด โอ้โห พอรู้ว่ากระจายไป2 จุด ลูกก็ยังเรียนไม่จบ หลานก็ เพิ่งได้แค่3 ขวบ พ่อแม่เขาเลิกกันเราจะทำยังไง ใครจะดูแลครอบครัวเรา ใครจะ
วัน นี้พามาด้วยใช่ไหมตบมือให้หลาน
พาหลานมาด้วยค่ะวันนี้พาหลานมาด้วย
หลานรักแต่ 3 ขวบนะ พ่อแม่เขาไม่มีใครช่วยเลี้ยงเราเลี้ยงเอง
แล้ว เลี้ยงเองค่ะ เลี้ยงเอง
เราป่วยด้วยทีนี้สำคัญตรงที่เราป่วยด้วยนะที
เราก็ป่วยด้วยใช่ค่ะใช่ใช่ มีสามีที่ดีมาก น่ารักมาก ดูแลเราอย่างดี พอผ่าตัดเสร็จ น้าสาวอะค่ะ คือเรียกเขาจะเรียกเขาอานะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ
โชว์ตัวไหนฮะ โต๊ะโชว์ตัวไหน
เนี่ย
ตบมือให้หน่อยครับ
อาเขาจะขึ้นมาเยี่ยมที่บ้านนะคะ เขาจะบอกว่า
สีรักพึ่งและ
เสีย
เนี่ยผมจำได้สีรักพึ่งและ
ไม่จะเรียกเขาแต่อาเขาไม่ค่อยเรียกชื่อจริงเสร็จแล้วทีนี้ก็เล่าให้อาฟังบอกว่าต้องไปทำเคมีบำบัดแต่หนูไม่อยากทำเพราะหนูรู้ว่าถ้าทำแล้วมันทรมานกลัวว่าแรงเราจะไปไม่ไหว นะเขาก็เลยว่าเอ้ยลองกินตัวนี้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้คืออะไร
เบต้าจีค่ะ เรา
ไปดูได้ดีหน่อย
ก็เลยบอกว่าก็ลองดูแล้วกันเชื่อไหมคะคุณหมอ คุณหมอที่เนี่ยคุณหมออะไรนะที่ หมอแนทนะคะเขาก็คือเอ๋ก็โทรคุยนะให้โทรคุยก็คุยกับหมอคุณหมอก็แนะนำบอกว่าถ้าอย่างนั้นเรากินวันละ9 เม็ดเลยนะเช้า3กลางวัน3เย็น3 เชื่อไหมคะ
อ๋อวันเวลาสาม
วันละ3 เม็ดวันละ9 เม็ดนะคะทั้งหมดกินวันละ9
วันละเก้า ครับ
เม็ด กินไปรู้สึกว่าคนข้างบ้านนะคะพี่เอ๋ผ่าตัดมาได้10 กว่าวันนะคะ เชื่อไหมเอ๋ลุกขึ้นซักผ้า ธรรมดาคนผ่าตัดเอ๋ไม่ใช่ผ่าตัดแค่นี้นะคะโทษนะคะจากตรงเนี้ยเลยเกือบถึงหน้าอกอะนั่นแหละเขายังบอกว่าบ้าหรือเปล่าลุกขึ้นมาซักผ้าซักมือนะคะไม่ได้ซักเครื่องซักมือ คือเราไงอะเราเห็นว่าคือเราพอแข็งแรงแล้วมีเรี่ยวมีแรงแล้วเราก็อยากช่วยสามีทำงานบ้านคือเขากลับมาจะได้ไม่นี่ ยอมรับเลยค่ะว่ามีแรงขึ้นเยอะก็เอ๋กินมาอย่างเงี้ย10 กว่ากล่อง ภายในระยะ 2-3 เดือน
3 เดือน
ค่ะภายใน3 เดือน แล้วผ่าตัดนี่เขาจะให้พักแค่45 วันใช่ไหม
ครับ
ค่ะพอครบ45 วันเอ๋ไปทำงาน เพื่อนๆก็ยังบอกว่าทำไมถึงแข็งแรงทำไมถึงรีบมาทำบอกว่าก็คือเรามันไม่มีอะไรแล้วเราพอที่เราจะไปไหวแล้วเราก็ไปทำงาน เชื่อไหมคะเอ๋มีข่าวดีจะบอก เมื่อ6 เดือนที่แล้ว เอ๋ไปอุลตราซาวด์ทั้งหมดเลย แล้วคุณหมอก็ถามเอ๋ว่าทำไมถึงไม่ให้เคมีบำบัดเอ๋บอกว่าเอ๋กลัวยอมรับว่ากลัวเอ๋ก็ปฏิเสธการรักษา เอ๋ขอใช้แพทย์ทางเลือกเขาก็บอกว่าเป็นเพราะอะไรบอกว่ากลัวไปไม่ไหวเพราะว่าเอ๋ยังมีภาระอีกเยอะ คุณหมอนัดเอ๋ไปอุลตราซาวด์6 เดือนที่แล้วเชื่อไหมคะที่กระจายไป2 จุด ไม่เจอเลยค่ะ
โอ้
ไม่มีอะไรเลย
ยินดีด้วยยินดีด้วย
คุณหมอเลยบอกว่าไปกินอะไรมาหรือเปล่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าเอ๋บอกว่าเอ๋ไม่ได้ทานยาอะไรเลยเพราะคุณหมอไม่ได้ให้ยาอะไรเอ๋มาทานเลยเอ๋กินอาหารเสริมของเบต้าจีอยู่เอ๋ก็พูดอย่างนี้แต่ตอนนี้เอ๋ลดแล้วนะคะเหลือวันละเม็ด แล้วก็เอ๋ก็ทานกาแฟควบคู่ไปด้วย
อ่า
เพื่อเอ๋จะได้ดูแลตัวเอ๋เอง ดูแลครอบครัว ก่อนที่เราจะไปรักคนอื่นนะคะเอ๋บอกว่าเราขอรักตัวเราก่อน เรารักตัวเราก่อนแล้วเราถึงจะไปรักคนอื่นถ้าเราไม่รักตัวเราแล้วเราจะไปรักคนอื่นได้ยังไงล่ะคะจริงไหมคะที่เอ๋พูดเพราะว่าเรามีลูกมีหลานที่เราจะต้องดูแล สามีก็ดูแลลูกหลานไม่เหมือนกับเราหรอกค่ะจริงเขาไม่ทิ้งหรอกแต่ความรักความผูกพันความดูแลความใกล้ชิดค่ะ ใช่ไหมคะ เอ๋ถึงบอกว่าเอ๋ยังตายไม่ได้แต่ทุกคนหนีความตายไม่พ้นแต่สิ่งใดที่เรารักษาตัวเราได้เอ๋ขอรักษาตัวเรามันไม่แพงสำหรับชีวิตเราหรอกค่ะ
จริงๆ 2,500 นี่ไม่แพงนะครับ
จริงไหมคะ ไม่แพงนะคะถ้า
เพราะว่าบางคนหมดเป็นล้าน2 ล้านก็มี
ใช่ ใช่ ไม่ต้องดูอะไรดูสนามเห็นไหมคะ รวยเป็นร้อยร้อยล้าน
ครับ
ยังดึงชีวิตไม่อยู่เลยจริงไหม
อยู่ใกล้บ้านตอนนี้ อยู่ที่วัดกรมชลประทานอยู่ใกล้บ้านพี่เขา
ใช่ แต่นี่เรานะตอนนี้เราต้องรักษาตัวเราเราจะตายวันนี้พรุ่งนี้เราไม่รู้
อยู่ ไม่เพราะเขาไม่มีบุญได้เจอเบต้าจี
เพราะ
ครับ
ไม่เจอกับเอกก่อนไงถ้าเจอกับเอกต้องแนะนำแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็เจอใครก็ช่วยแนะนำด้วยตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ค่ะเอกจะบอกครูที่โรงเรียนนะคะแต่ คือยังไงอะคนเราถ้าเกิดเขาไม่ได้เจอด้วยตัวเองอะเขาจะ